สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น XSHOT กันครับ มันมันได้ทำระบบใหม่แล้วนะครับ XSHOT น่าจะมันกว่าเดิมนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาผมก็ลงว่าเพิ่งได้ ของใหม่เต็มเลย วันนี้ก็จะมาเล่นนะอ้าวอ๋อ ใครอ้าวเฮ้ยกี่วันนะเฮ้ยโอ้ย หนึ่งวันเนาะ อ้าวเฮ้ยเหลือหนึ่งวันแล้วอ่ะ ของหายหมดเลย ลืมใส่ของลืมใส่ของ ไปไปไปหาของเล่น เป็นคนละ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะมองไม่ว่างจริงไม่ว่างจริงต้องเตรียมตัวสอบอะง่ายๆเตรียมตัวสอบ เตรียมตัวสอบมาอย่างดีนะครับ เตรียมตัวสอบมากนะครับช่วงนี้เตรียมตัวสอบเดียว ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลย เตรียมตัวสอบเดียวนะครับไม่ได้เล่นเกมเลยนะผมบอกจริง งานวัดก็หมดแล้ว คืนนี้คืนสุดท้ายซะด้วยเซ็งเลย กู้ไม่ทันแล้ว โอ้รอเถอะ ผมไปดูมานะมันมีตัวมาใหม่มีปืนมาใหม่นะครับ เปิดออปชั่นดูคงไม่มีใครพูด ถุงมือน่าช้าลงนะเพราะลงระบบใหม่นั่นไง นั่นไงช้าลงจริงด้วย เฮ้ยเมาส์ช้าว่ะเฮ้ย เมาส์ช้าเวอร์วนอ่ะ แลกกันไปทีครับ <laughs> เนี่ยปืนรุ่นน่าจะลูกซองใหม่ มันไม่ใหม่หรอกมันก็เหมือนเดิมแต่มันแค่ปรับแต่งใหม่ครับ อะไรประมาณนี้ มีหลังมีเติมเท่แต่เล่นกากอย่าเติมเลย โอ้โหเติมได้อย่างเท่แต่เล่นกากอย่าเติมเลยครับเอาที่ความเท่ดีกว่าโง่ชัดๆเลย ฮู้ โง่นะครับ
กูไม่เติมเว้ยโง่แม่งบอกบอกแรง
เล่นกับไอ้เป็นนี่เหี้ยเล่นไหมวะ
มึงฆ่าแคมกูบอมึงฆ่าแคมกูบอ
เอาเปล่า
เอาตัว
เอาเปล่า มีเรื่องมีเรื่องละ แม่งเล่นไม่เป็นแม่งไม่ไปกู้ เห็นอยู่อ่ะ เฮ้ย เอา มาเร็วดิ โอ้ดาบไปเต็ม ว่าจะชักดาบออกมาแล้วหน่อย ทีมผมแม่งมีใครเล่นเป็นบ้างไหมเนี่ย ยศก็สูงเลยนะ ยศก็สูงนะพวกนี้ยศสูงเนี่ยเล่นไม่เป็นแม่งกากกันทั้งนั้นแหละ โอ้เอาเล่นไม่เป็น ไอ้ควายเอ้ยโง่อะมึงอ่ะกู้กู้แบบนี้กู้ไม่เป็นไปตายไอ้ควายเอ้ยโง่ มึงไม่ทันเล่าหนีเออไอ้ควายทีมกากไอ้เหี้ย เห็นเห็นคนปิวฮะทีมกาก
แม่งตาย
ไอ้สัตว์อย่ามาหวังดีมึงอ่ะเจอกูได้นะ เล่นอ่อนๆแบบมึงอ่ะกู้ไม่กู้กลัวเหี้ยอะไรตุ๊ดทั้งนั้นแหละพวกเนี้ยตุ๊ด กู้ระเบิดยังไม่เป็นเลย <laughs> คนบ้าอะไรกู้ระเบิดไม่เป็น เฮ้ยวิทย์ครับกูรู้จักอยู่เฮ้ยมึงออกกันดิ ถ้าเต้นเหลือไหมวะ ไม่ดู โอเค แม่งมาทางนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตายมึง กูสู้ตายเว้ย <laughs> ถ้ามีเสียงไอ้นันแซงเขามาอย่าว่ากันแล้วกัน แม่งกาก โหเมาส์ผมช้า เมาส์ช้าเวอร์วนอ่ะ ขอปรับเสียงในนี้แล้วกัน โอ้เมาส์เร็ว ตัวกูช้าลงกว่าเดิมไหมเนี่ย กูดิซาด กูเลยซาด เอากูดิ ไอ้ไฟกูดิเอา
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
แม่งไม่กู้นะครับรอหลอย
เย้เราชนะแล้ว
มึงรอหลอยอย่างเดียวแหละเฮีย กูทำได้เฮีย ให้ทำให้สมมติให้มึงกู้แล้วมึงมันมามึงก็ยิงมึงก็ได้กู้ควายอ่ะกูคิดว่ากูไม่รู้นะ อย่ามาโชว์กากคนนี้ดิเฮีย เขาคิดว่าทำเขาทำเป็นคนเดียวเว้ย ไม่เปิดมากไอ้เหี้ยเกลียดฟังมาก ด่าแม่งเดียว <laughs> เฮ้ยเห็นไหม เมื่อกี้นะผมมั่นใจว่าผมเห็นนะแต่ผมกูไม่เล่นละ ตรงนึงจะนุยจะนายอ่ะ ฮะปืนนี้กูได้มาตั้งแต่ สิบกว่าวันแล้วยังไม่หายอีกอ่ะ เฮ้ยกูเห็นละอ่ะเห็นนะผมเห็นเงาอ่ะ สาบานได้เลยตามผมไว เฮ้ย อะไรมึงอย่าคิดว่ากูไม่มีระเบิด
กู้ระเบิดสำเร็จชัยชนะจะเป็นของเรา คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิดเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
กูทัน
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สกัดการบุกของศัตรู
แต่งขวา โอ้ยหูฟังก็ได้มาแม่งเข้ากันเหลือเกิน ใส่ชุดนี้แม่งเออเออไงไม่รู้ รู้สึกนะครับ รู้สึกมาก ระเบิดตกเลยระเบิดตกระเบิดระเบิดตกฐาน
ได้ดีมาก
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ และ บี ไว้
ทีมแม่งไม่โหดเลยหรอก แดกขี้ ทีมันก็ไม่โหดอะไรนะครับ แม่งกากเท่านั้นแหละครับ วันนี้ผมไม่มาทำอะไรนะครับ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เอ้ยเอ้ยมันวางไหนวะ วางบีครับบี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  กูเลยกูเลยไปกูเลยเอแซดแซดอ่ะเฮ้ยผมเห็นแล้ว โอเค กูดิกูเลยกูเลย ล่างล่างล่าง ไม่ใช่เอแล้วเอ เอไว้เอ โดนหลอกแล้วเอ้ย เฮ้ย เร็วเร็ว เอไว้เอ ไม่ทันแล้วโอ๊ย เฮ้ยวิดครับวิดครับ
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
วิดครับ แพ้ เหลือสองคนแล้วนะจ๊ะเอามือกันไป เดี๋ยวสองคนแล้วนะจ๊ะตอนนี้แม่งวางบีแน่เลยจ้า เห็นแล้วจ้า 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 วางเอครับวางเอวางเอ วางเอ ถ้าบีไม่มีก็วางเอแล้วไป เอามีดมึงมาดิ ไปดิเอาเอเอ โอเคไปเอ กูเลยกูเลย กูดิกูดิ กูเลยกูดิเร็วกูเอากูเร็ว
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
ไอ้ควายเอ้ยโง่มึงไอ้เหี้ยโยนที่อะไรยิงยิงไม่โดน เหี้ย
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อย่ให้หลุดมือ
โง บอกให้กู้กู้กู้ไอ้กู้อ่ะไอ้สัตว์ กูเหี้ยอะไรกากไอ้เหี้ยยศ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 สูงแต่กากหรอกนะ เหี้ย มั่งกากนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาพูดคำหยาบอะไร แต่กากจริงนะครับผมพูดจริง แปดศูนย์คงไม่ใช่อ่ะเจ็ดศูนย์ก็คงไม่ใช่เอ้ยเก้าศูนย์ก็คงไม่ใช่ โอ้ เอ้ย ถ้าตูมได้กูเอาสไนมาเล่นดีกว่า Go เอ็ก โอ้โหเข้ามาในนี้เลย เข้ามาในนี้เลยนะครับ โอ้โหแล้ว ชนะอีก เออหลับพอดี
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
หลับพอดีเลย หลับพอดี จุงเบย เจือเจือเจือ
ขอขอ
ไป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  มันวางไหนวะ โอ้โหเนี่ยตรงหน้าประตูอะตรงหน้าประตูอะยิง หน้าประตูตรงอีกฝั่งนึงดิเออยิงหน้าหน้าประตูโอ้ยควายหลัง โอ้ โง่โง่โง่อย่าเล่นเลยกูบอกหน้าประตูหน้าประตูอีกฝั่งนึงยิงตรงนี้เออโง่จะตายโคตรโง่อะคนที่อะไรโง่น่ะนี้ โง่จริงๆ โอ้ แบงไม่มาแล้วก็ทีวะ โอ้ย กูเลยกูเลย เออ
ที่ไรทันกูเลยแม่นี่
เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย เก็บหมดเลย
เราถอยไม่ได้แล้วเดินหน้าต่อไป
เอเอชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้โอเบ
พวกมันมาระเบิดที่บ้านเรา
พอดีเลย วางเอวางเอ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะยิงเลยตรงนั้นน่ะ เออ ไปกู้เร็ว อย่ารอช้านะ ฮ่าฮ่าฮ่าชิปปี้ชิป อ่าอย่าไปจะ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 ไป เย้ชนะวันนี้จะจบไหมเนี่ย จะคลิปนานแน่เลยเออเราแปลไฟไม่ได้ว่ะเราไม่มีที่แปลไฟว่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะ ไอ้นะ มาเลยไม่กลัว มาเหอะกูกลัวที่ไหนเอาหัวเลย เอาหัวเลย ไม่โดนสักทีวะ เฮ้ยวางเออะเฮ้ยเฮ้ยวางเอวางเอระวังนะตรงเนี้ยมันอยู่แถวๆเนี้ยยิงไว้นะ ระวังไว้ด้วย กูเลย กูเลยกูเลย กูเลยกูเลยก็บอกดูให้ดูให้
เราชนะแล้ว
โมเมนบ่มีสายมันมันเล่น
ใช้จะใช้บอมแม่งแล้วเนี่ย อัดแม่งเลยคอยดูเอาบอมอัดแม่งเลย ไม่กล้าโผล่หัวมาเลยฮะ กูว่าแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยยิงเลยต้องตบผมตายอ่ะ โอ้ยเหลือสองตัวเอาฉันเอาแพ้ก็ได้ชนะก็ได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะเลยพูดได้ หลัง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  หลังหลัง หลัง โอ้บอกหลังเอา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 เมาเอาเมาตดเอา โอ้ มึงแพ้เหอะ มึงยอมเหอะหนีเหอะ โอ้ย เราเรา เราก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะบ๊ายบายครับ